ค่ะ คลิปนี้นะคะเล็กจะมาแนะนำนะคะเบสใสกับเบสขุ่นนะคะในการหลอม MP นะคะหลอมสบู่กลีเซอรีนนะคะสำหรับฝังลายนะคะพูดถึงฝังลายก่อนฝังลายอย่างที่บอกแล้วในคลิปวิธีทำว่าเวลาเลือกเบสใสนะคะควรจะเป็นเบสใสที่คือมีความใสเหลวไม่เหนียวข้นนะคะจะทำให้แล้วก็ฟองน้อยจะทำให้เวลาวางลายวางลายง่ายนะคะที่เล็กใช้อยู่เล็กแนะนำคือไม่ได้มีอะไรเท่าที่ใช้หลายๆที่นะคะจากประสบการณ์เคยใช้เบสหลายๆที่จะมีเบสของ อเมริกาเกาหลีไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะความต่างของเบสแต่ละที่จะมีความต่างกันคือความข้นเมื่อตอนเขาหลอมเป็นของเหลวอเมริกาเกาหลีไต้หวันเขาจะมีความข้นสูงนะคะจะเหนียวหน่อยเพราะฉะนั้นเขาอะเวลาเซ็ตตัวเขาจะเหมือนเซ็ตตัวเร็วแต่จริงๆแล้วเขาแข็งช้านะคะอย่างเล็กที่เล็กใช้และเล็กคิดว่าโอเคเลยนะคะมีความใสคือเบสของสตีเฟนสันนะคะของอังกฤษนะคะเบสใสเขาจะมีความใสพอประมาณนะคะไม่ได้ใสแจ๋วเป็นคริสตัลนะคะแต่เขามีความชุ่มชื่นนุ่มใช้เวลาใช้งานจริงได้ดีนะคะแล้วเวลามาทำงานเมื่อเขาหลอมเนี่ยนะคะหลอมเป็นของเหลวแล้วเนี่ยเขามีความเหลวที่ไม่ทั้งใสเกินแล้วก็ไม่เหนียวข้นมากนะคะการเซ็ตตัวของเขาก็กลางๆฟองเขาก็จะกลางๆนะคะเวลาเลือกซื้อเนี่ยแต่ราคาเขาก็อาจจะแอบสูงนิดนึงกิโลละ180นะคะเท่าที่เล็กซื้ออยู่ อันนี้เล็กซื้อจากร้านซิตี้โซฟนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนเบสขุ่นนะคะเบสขุ่นเนี่ยจะเลือกยังไงก็ได้อย่างที่บอกถ้าในการฝังลายเนี่ยเขาจะทำหน้าที่หนึ่งถ้าเราต้องการสบู่ที่มีคุณสมบัติในการชำระล้างได้ดีด้วยบำรุงผิวด้วยเราก็เลือกแบบเกรดพรีเมียมนะคะพยายามให้ปลอดภัยหรือว่าระคายเคืองน้อยก็ลดเรื่องของการใช้สารเพิ่มฟองอะไรอย่างนี้และเชื่อว่าถ้าหลายคนทำเบสได้เองอยู่แล้วก็น่าจะทำได้ดีนะคะแล้วก็เลือกให้เหมาะกับงานนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือเบสพวกนี้เนี่ยเมื่อฟองเยอะหรือมีสารเพิ่มฟองเวลาหลอมตั้งข้อสังเกตได้ว่าเวลาหลอมเป็นของเหลวเนี่ยเขาก็จะมีฟองเยอะนะคะบางครั้งมันทำให้เวลาเราทำงานแต่งลายแล้วก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ ซึ่งตรงนี้เลือกใช้กันได้นะคะตามอัธยาศัยค่ะ ขอบคุณค่ะ